สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอาต้านะก็ วันนี้จะมาสอนทำเผ่ามิ้ง V4 ฉบับ คนมึนๆแบบตึงๆนะครับ ซึ่งวิธีการทำก็ได้รู้มาจาก e x o l o t นะครับ ได้ลงใน Discord นะ โอเค ก็เดี๋ยวนี้จะมาสอนทำนะครับ อันนี้ผมสอนตามที่เขาลงรูปนะเขาลงรูปตามเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ก็คือลงมาแบบครึ่งรูปไม่รู้ว่าอะไร ลงคืออันนี้คือรูปที่เขาลงมาครึ่งรูปประมาณนี้นะซึ่งเดี๋ยวจะมาแปลแล้วก็จะแบบพาทำไปด้วยกันนะครับ คือมันต้องเตรียม1 2 3 4อย่างนะครับ คือ1 God Human นะครับ V2 Max Mastery ก็คือไอหมัดนี้เราต้อง Mastery 600นะครับ ตันเลยนะ แล้วก็อีกต่อไปนะครับ คือ เผ่าทุกเผ่าใน BloxFruits ต้อง V3 หมดนะครับ พวกเผ่ามิงเผ่าฉลาม เผ่าสกายเปีย เผ่ามนุษย์ เผ่าไซบอร์กเผ่าไซบอร์กไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะ แต่เขาบอกเผ่า ทั้งหมดต้อง V3 นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เผ่าทั้งหมดต้อง V3 นะครับ ต่อไป 10,000 fragment นะครับ ก็น่าถ้าเราทำเสร็จแล้ว ผมว่าถ้าทำ quest เสร็จอะน่าจะต้องดึงคันโยกได้นะ เพราะเราดึงคันโยกน่าจะมีให้เราไปซื้อนะ ก็ต้องลองไปดูอย่างสุดท้ายนะครับ25อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก คือไออันสุดท้ายเนี่ยมันสามารถหา มันจะเป็นแบบเนี้ย นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถหาได้จากการตีลงดันโมจิตื่น จะพอเราได้มาแล้วนะครับ พอเราคือมันจะเป็นชิปอะไรสักอย่างนะผมก็จำไม่ได้นะ คือมันจะเป็นชิปก่อนที่เราจะไปซื้อดันโมจิตื่นอะ แล้วพอเราได้มาแล้วก็เข้ามาในนี้ได้เลยนะ นี่แล้วก็เอามาเปิดประตูเข้าไปตีบอสนี่นะ เราตีบอสเสร็จแล้วก็จะได้ไอกระจกเทาๆนี่มา1อันนะ ซึ่งในแอดมินเขาเขียนว่าให้ใช้ 25 นะครับ 25 ก็ เยอะไหมก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะ คือจากการคาดนะครับ ก็คือเราทำตรงนั้นเสร็จแล้วก็จะมี quest ที่แอดมินได้บอกก่อนหน้านี้คือ quest ไปเกาะกรีนบิดนะครับ ก็ไปดูได้ที่ช่อง e x o l o t นะ ไปเกาะกรีนบิดดึงคันโยกอะไรไม่ใช่ ไปเกาะกรีนบิดทำภารกิจอะแล้วพอผมว่าถ้าเราทำ quest ตรงนี้เสร็จนะ quest ตรงนี้เสร็จแล้วก็น่าจะเป็นดึงคันโยก แล้วก็น่าจะ warp ให้เราไปซื้อได้ด้วย 10,000 fragment นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะผมแปลมาจากช่อง แปลมาจาก e x o l o t รัวๆนะ โอเคสำหรับนี้เจอกันคลิปหน้านะ ชอบกดไลค์กดติดตามไปด้วยครับ โอเค บ๊ายบาย เจอกัน
จบลงไปอีกวันกับบรรยากาศที่เงียบสงบ อยากจะลืมทุกสิ่งที่ผ่านและทุกปัญหาที่ต้องประสบ แบกความฝันเอาไว้บนบ่าแต่เก็บภาระเอาไว้ตรงอกจะตั้งความฝันเอาไว้ตรงหน้าแต่ยามที่ล้าก็มีความจริงมาคอยประกบก็ดีอยู่ ถ้าเกิดได้ทำทุกอย่างไปตามฝันแต่สิ่งที่เป็นอยู่ คือมีภาระหนี้สินคอยตามหลังแต่คิดว่าช่างมัน ฉันยังมีฝันที่อยากทำสักวันก็อาจดัง ฉันเลือกจะสร้างชีวิตจากเพลงที่คนไม่อยากฟัง